แก้ปัญหาอาหารไม่ย่อยทำอย่างไรดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ อาหารไม่ย่อย ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอิ่มเร็วและนานผิดปกติ แน่นหรือแสบร้อนที่ท้องช่วงบน เรอบ่อยมีรสเปรี้ยวในปาก คลื่นไส้หรืออาเจียน ทำให้ความสุขในการกินอาหารลดลง เราจะรับมือกับอาหารเหล่านี้อย่างไร แน่นอนค่ะ เอ้า ถ้าเราเป็นอย่างนี้มันไม่มีความสุขค่ะ พี่ปลาจะมาแนะนำแล้วลองไปทำดูนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไร วิธีที่จะรับมือกับอาหารไม่ย่อย โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ นำไปทำดูเลยนะคะ ข้อที่ 1 สังเกตตัวเองว่าอาหารชนิดใดที่ทำให้เกิดอาการและหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านั้นค่ะ โอ้โห บางคนชอบอาหารเผ็ด หรือเปรี้ยวจัด ไขมันสูง ลดหรืองดเลยค่ะ 2 กินอาหารแต่ละมื้อให้น้อยลง แต่เพิ่มจำนวนมื้อให้ถี่ขึ้นอะแต่อย่าลืมนะคะ ถ้าเราทานอะไรแล้วต้องจบในมื้อนะคะ 3 ไม่ควรรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำอย่างเร่งรีบเคี้ยวให้ละเอียด 4 หลีกเลี่ยงการเอนตัวนอนหลังรับประทานอาหารเสร็จอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมง และที่สำคัญหลีกเลี่ยงการกินหนักๆในช่วงดึก เพราะอะไรคะ เสี่ยงกรดไหลย้อนได้ค่ะ 5 ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ ควบคุมน้ำหนักตัว เพราะว่าอะไรคะ หากมีน้ำหนักตัวเกิน อาจส่งผลให้บริเวณหน้าท้องได้รับแรงกดทับมากขึ้น จนกรดในกระเพาะไหลย้อนกลับทางหลอดอาหารได้ 6 จัดการกับความเครียดค่ะ อุ้ยพี่ปลาอยากจะบอกนะคะ ความเครียดอาจส่งผลให้ระบบการย่อยอาหารทำงานได้ไม่ดี กล้ามเนื้อหลอดอาหารหดเกร็งค่ะ อาหารของเราก็เลยไม่ย่อยดูแลตัวเองนะคะ เพราะที่สำคัญคือทุกข์ค่ะทรมานค่ะอ่ะคำแนะนำเหล่านี้นำไปใช้นะคะ แล้วจะรู้ว่าสุดยอดเลยค่ะ ถ้าเราดูแลตัวเองได้ และที่สำคัญเราจะมีตัวช่วยด้วยค่ะ ติดตามพี่ปลานะคะ แน่นอนค่ะ มาดูแลสุขภาพด้วยกันเชื่อพี่ปลานะคะ